สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีไหม คลิปราศีสุดท้ายในรอบเดือนตุลาคมเลยนะเนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงดวงประจำเดือนตุลาคมของชาวราศีกันย์นะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบสากลเลยนะ แบบสากลนะคะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยาส่วนแบบไทยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลานะคะ หรือใครที่เป็นสายดูแบบลัคนาราศีเนาะตามเวลาเกิด ก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าชาวราศีกันย์เดือนตุลาคมเนี่ยดวงเป็นยังไงกันบ้าง ขอแม่หมอสับไพ่แป๊บหนึ่งนะลูกดวง อ่ะติดกันแล้วหนึ่ง อ่าโอเค อ่าไพ่หลักประจำเดือนนี้ได้ไพ่สามเหรียญเนาะ The Sun อืม แล้วก็สี่ดาบ ไหนดูซิอีกใบอ่าสิบเหรียญ อ่าชาวราศีกันย์คะ เดือนตุลาได้ไพ่หลักประจำเดือนคือไพ่สามเหรียญ สามเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการสื่อสาร การประชุมหารือ หรือการเป็นที่ปรึกษา หรือเราเนี่ยแหละไปรับคำปรึกษา อะไรอย่างนี้นะคะ หลักๆคือมันจะเป็น communicate อะเออ มันหมายถึงการสื่อสารเป็นหลักเลยนะ แล้วก็ไพ่เอ่อไพ่ขยายเนี่ยได้ไพ่ The Sun สี่ดาบ แล้วก็สิบเหรียญ ดังนั้นพื้นดวงโดยรวมของชาวราศีกันย์เดือนเนี้ยจะไม่เดือดร้อนนะคะ เป็นเดือนที่ค่อนข้างสบายๆ อ่า อาจจะได้ทำสิ่งที่เราชอบ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆได้นะคะ เดือนนี้ แต่เดือนนี้เราจะขี้เซาเป็นพิเศษนะ สี่ดาบขึ้น ฟีลแบบ โอ้ยอยากนอน อยากพักผ่อน อะไรอย่างเงี้ย ฉันต้องการการนอน เข้าสู่โหมดเจ้าหญิงนิทรา ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ เรามาดูไพ่เกี่ยวกับการงานการเรียนนั่นดีกว่า เป็นยังไงกันบ้าง ได้ The Chariot ว้าว The Sun แล้วก็สองถ้วย ชาวราศีกันย์คะ เรื่องการงานการเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าใครที่ทำสายเซลล์ สายการเดินทาง หรือข้าราชการ จะ work มากๆ เดือนนี้คือจะเป็นเดือนที่ดีมากๆ ส่วนใครที่เป็นน้องๆนักศึกษาหรือนักเรียน เดือนนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ค่ะ ที่อาจจะได้เดินทาง เออไปต่างจังหวัดไปต่างที่ไปดูงานศึกษาดูงานอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าไม่ใช่การเดินทางไปสักที่ มันก็คือจะมีการทำกิจกรรมกลุ่ม หรือเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆขึ้นมานะ ซึ่งมันต้องมีการระดมพล มีการ แชร์ความคิดเอออะไรอย่างเงี้ยเผลอๆชาวราศีกันเนี่ยอาจจะได้เป็นแม่งานก็ได้นะ อืมได้แบบเป็น เดอะแบก ของงานงานนี้อะไรอย่างเงี้ยอีกในนึงเนี่ยจะมีเพื่อนมาขอความช่วยเหลือให้เราสอนงานสอนหนังสือสอนนั่นนี่นู่นให้นะคะ อ่าส่วนใครที่รองานใหม่มาดูกัน ได้อ่าควีนไม้ ได้ The High Priestess แล้วก็ได้ The Hermit อืมสำหรับชาวราศีกันคะใครที่รองานใหม่เดือนนี้อาจจะต้องชะลอไว้ก่อนนะคือมันมีความเป็นไปได้อะว่าเจ้านายจะเห็นว่าเราเก่งมากเขาอาจจะรู้ว่าเราจะลาออกเขาก็จะมีการยื้อเราไว้อะไรอย่างเงี้ย หรือใครที่ยื่นงานใหม่ก็มีเกณฑ์ไปในสัมภาษณ์ค่ะจะได้รับการสัมภาษณ์แต่ว่ามันจะยังไม่ได้เร็วๆนี้นะคะตำแหน่งที่เราสัมภาษณ์อาจจะโดนดองคือแบบเหมือนสัมภาษณ์แล้วเปลี่ยนใจยังไม่ได้อยากรับตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะเรื่องการงานเนาะแม่หมอว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะแต่ว่าแค่ใครรองานใหม่มันอาจจะช้ากว่าที่คิด ทีนี้มาดูการเงินกันดีกว่าอืมได้ไพ่ The Lover เฮ้ยยังไงสิ ได้ไพ่อ่าอัศวินถ้วย แล้วก็สี่ดาบชาวราศีกันคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่เราอาจจะอยากมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางนะเราอาจจะมีการปรึกษากับเพื่อนหรือว่าทำงานฝีมือหรือทำโปรเจกต์หรือว่าลงแข่งประกวดเอารางวัลอะไรสักอย่างนะในเคสบางคนเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้รับของขวัญหรือได้รับการเปย์จากคนที่มาชอบเราได้ด้วยนะคะแต่เหมือนเรารับแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ดีใจอะด้วยความเขาอาจจะไม่ใช่สเปคเราหรือเราก็แบบไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็รับๆไว้ ประมาณนั้นนะ อ่ะมาดูเรื่องโชคลาภกันนะคะ ได้ไพ่เจ็ดถ้วยอืม The Sun เฮ้ยน่าสนใจว่ะ แล้วก็ อ่าราชาถ้วยเอาราศีกันคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคค่อนข้างดีคือในสิบสองราศีที่แม่หมอดูมาคิดว่าราศีกันเนี่ยดูมีโชคมากที่สุดแล้ว เออแต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องเล่นเทหมดหน้าตักนะคะแค่ไพ่ขึ้นว่าเออมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชค อ่ามองว่าจะได้เลขจากความฝันนะคะอืมหรือแบบไปขอเลข ไปขอเลขไม่ค่อยขึ้นแต่ว่าจะได้เลขจากความฝันแล้วให้คนอื่นตีให้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ ต้องให้เอ่อคนที่เป็นผู้ชายนะ เอออายุมากกว่าเราเป็นคนตีให้ เขาจะรูปร่างท้วมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยลองดูลองดูเขาจะอยู่ใกล้น้ำนะเพราะว่าแบบราชาถ้วยขึ้น ก็เล่นพอขำๆนะคะอย่าแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะ เออไม่ใช่แบบแม่หมอเนี่ยเทหมดหน้าตักอะไรอย่างเงี้ย พื้นฐานดวงคนเราไม่เท่ากันเนาะอันนี้มันดวงโดยรวมก็ย้ำนะคะเล่นแต่พอประมาณนะ อ่าต่อไปความรักคนโสดอ่าเก้าถ้วยโอ้โห อืม อัศวินไม้ อืม มีประเด็นนะเนี่ย อืม อะไรอีกทีนี้ ขอใบสุดท้ายสวยๆ สามไม้ ชาวราศีกันย์คนโสดคะ คือมีเกณฑ์นะที่เราจะเจอคนที่ถูกใจจากช่องทางออนไลน์ โลกออนไลน์ หรือคนระยะไกล หรือในอีกแง่หนึ่งอ่ะ เราจะเจอคนที่ถูกใจจากหมู่เพื่อน หรือสังคมใกล้ตัว แต่เขาดูอยู่ไกลเกินที่เราจะเข้าไปทำความรู้จัก ประมาณนั้นนะคะ อืม ถามว่าเขาจะ take action อะไรเราไหม มี อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เขาจะ take action นะ แบบเข้ามาจีบ เข้ามาคุย เข้ามาทำความรู้จัก อะไรอย่างเงี้ย กับอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มองว่าเขาจะไม่ได้ take action อะไรมาก แต่ว่าด้วยความมันอยู่ในหมู่สังคมเดียวกัน หมู่เพื่อนเดียวกัน กิจกรรมร่วมกัน มันก็เลยจะได้คุยกันมากกว่า ประมาณนั้นนะคะ อืม ถามว่าดีไหม มันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ เพราะไพ่ไม่ได้ขึ้นว่ามันแย่ แต่ถ้าถามว่าตัวเขาเองอ่ะ เป็นคนยังไง แม่หมอมองว่าเขาเป็นคนที่เพื่อนเยอะนะ แล้วก็ค่อนข้างจะพอใจกับชีวิตโสดของเขา เพราะว่าเขารู้ว่าแบบแบบนี้มันก็สบายดี หรือบางคนเป็นพวกหลงตัวเองด้วยนะ แบบแน่นอนมีคนมาจีบฉันเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเปิดไพ่ขยายของเขามาเนาะ แม่หมอรู้สึกว่าหนึ่งในสาเหตุที่เขายังโสด คือเขาเพิ่ง move on จากความเจ็บปวดในอดีตมา เขาก็เลยแบบโอเค ขอพักก่อน ยังก่อน อยู่กับเพื่อนอย่างนี้ก็ดีแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เปิดใจคุยกับใครเลย แต่แค่รู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องรีบ ตอนนี้ก็คุยได้เรื่อยๆ ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะ move ไปความสัมพันธ์คนคุยไม่ชัดเจน ชาวราศีกันย์เดือนตุลาคมเนาะ ไหนดูสิ ได้ไพ่ เออ ราชาไม้ เก้าไม้ แล้วก็สี่ถ้วย โอเค ชาวราศีกันย์คะ คนคุยไม่ชัดเจน เดือนตุลาคมนะ แม่หมอมองว่ามันจะมีช่วงที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย เริ่มระแวงแล้วว่าแบบ เฮ้ย ทำไมความสัมพันธ์มันดู มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องมากเกินไปหรือเปล่า คนอื่นที่นี้ไม่ได้หมายถึงกิ๊กหรือว่าคนคุยคนอื่น แต่ทำไมมันดูแบบมีอิทธิพลกับเพื่อน เพื่อนเข้ามายุ่งมากเกินไปไหม อะไรอย่างเงี้ย หรือแบบ เออ หลังๆเริ่มเหมือนเพื่อนกันเข้าไปทุกทีแล้ว มันเริ่มกลายเป็นความเคยชิน เหมือนเพื่อนมากกว่าจะเป็นคนคุย แต่มองมองดูแม่หมอมันค่อนข้างไปทาง มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ค่อนข้างติดเพื่อน แล้วก็เพื่อนมีอิทธิพลมากๆ จนทำให้อีกฝ่ายไม่โอเค อะไรอย่างเงี้ย เหมือน love me love my friend แต่บางทีก็ friend จนเกินไป ประมาณนั้นนะ อืม เดี๋ยวเปิดเช็คความรู้สึกเขากับเราหน่อยเนาะ อืม โอเค คือถ้าพูดถึงในความรู้สึกเขาอ่ะ เขายังไม่ได้รู้สึกอยากพัฒนาอะไรไปมากกว่านี้ คือเขายังอยู่ในหมวดสนใจตัวเองอยู่ สนใจความสำเร็จ สนใจเรื่องรอบตัว judgment ขึ้นมาเนี่ยอาจจะบอกว่าเขากำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าเราอ่ะจะเข้ากับเพื่อน หรือคนรอบตัวของเขาได้ไหม ส่วนฝั่งเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมมันไม่ใช่แบบที่ฉันคิดไว้ คือ คือเราอะพร้อมจะหยุมหัวเขาเต็มที่มากอะ ไพ่ขึ้นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้ากับเพื่อนเขาไม่ได้ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเรียกร้องว่าระหว่างเพื่อนกับฉันจะเลือกอะไร ตอนนั้นแหละที่เขาจะไม่เอาเราแล้วนะ คือมันไม่โอเค แรกๆเขายอมได้แหละ แต่หลังๆมันอาจจะไม่ใช่ อันนี้มันสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นเราที่เพื่อนมาเป็นอันดับหนึ่งก็ได้นะ แล้วเขามางอแงงองแงงกับเราอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ อืม บทสรุปความสัมพันธ์เดือนตุลาคมของคนคุยไม่ชัดเจน แม่หมอมองว่ามันจะยังเป็นไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าเหมือนจะมีฝ่ายเราเองอะเป็นเราเองแน่ๆที่แบบรู้สึกว่าอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันก้าวไปข้างหน้า แต่มันก็มีการปรับตัวหลายๆอย่างมากเลย คือจะเป็นเราอะที่ไปขอเขาปรับนะ ถ้าดูจากในไพ่ คือน้อยมากอะจะเป็นเขาที่มาขอให้เราปรับตัว แต่แน่ๆคือมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ control หรือว่าควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งเป็นพิเศษ ซึ่งก็ต้องระวังตรงนี้นะคะ อะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่ดีนะ ทุกคนมีอิสระเป็นของตัวเองนะ เออ อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์หรือว่าอย่าพยายามแบบ ฉันคิดว่าสิ่งนี้ดี แล้วฉันจะต้องบังคับให้เธอทำมันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องฟังกันนิดนึงเนาะ อ่ะ ต่อไปไปดูความสัมพันธ์คนมีคู่ โอ้โห เจ็ดไม้มาเลยเหรอ หนึ่งไม้ อืม ไหนดูสิ สองเหรียญ โอเคค่ะ ชาวราศีกันย์ อืม คนมีคู่เดือนตุลาเนี่ย แม่หมอมองว่ามันจะมีการคุยกัน เพื่อวางแผนอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะวางแผนแต่งงาน บางคนอาจจะวางแผนไปเที่ยว คือมันจะมีการวางแผนเกิดขึ้นแน่ๆ แต่ว่าอีแผนเนี่ยมันจะเหนื่อยแล้วมันก็จะยาก มันเหมือนกับว่ามันมีคนรอบข้างอะเข้ามาเกี่ยวในแผนนี้ แล้วทำให้มันไม่ค่อยเป็นดั่งใจเราเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออีกในนึงเนี่ยมันจะเป็นฟีลแบบต่างคนต่างยุ่งนะ ต่างวุ่นวายเรื่องของตัวเองก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะคะ อ่า อาจจะหนึ่งไม้ขึ้นมาอาจจะต้องเติมความหวานบ้างอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาเปิดเช็คความรู้สึกเขากับเรากันนะคะ อืม เฮ้ยไพ่โอเคนะ อ่าเดี๋ยวมาดูทางฝั่งเรามั่ง เดี๋ยวก่อน อืม โอเค คือถ้าฝั่งเขาเอาจริงๆเขาคิดถึงเรานะ ถ้าอยู่ไกลกันเขาก็อยากมาเจอ อยากรีบกลับมา เออ บางคนมีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนาะ บางทีมันอาจจะไกลกัน หรืออาจจะมีความต่างเรื่องภาษาอะไรอย่างเงี้ย คุยกันไม่รู้เรื่อง คือรวมๆเขายังมี passion ต่อเราค่ะ ยังคิดถึงเรา อยากเจอเรา อืม ดูได้จากเด็กถ้วยนะ มีปลาแบบคอยส่องอะไรอย่างเงี้ย เออ ทำอะไรอยู่ที่ไหนเป็นยังไง คือถึงไม่ได้คุยแต่ได้ส่องก็ยังดี ส่วนฝั่งเราเนี่ย เอาจริงๆแล้วก็เป็นนอยๆแหละ แบบ เออ เขาหายไปอะไรอย่างเงี้ย เขาหายไปไหนวะ หรือแบบ เฮ้ย มันคิดถึงกูบ้างไหมวะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความน้อยๆของเราอ่ะ งอนๆ บางทีเราจะอยากปลีกวิเวกแบบ ขอฉันไปอยู่คนเดียวก่อนอะไรอย่างเงี้ย งอน ประมาณนั้นนะคะ แต่รวมๆมันก็ยังเป็นความรู้สึกที่คิดถึงกันนะ เออ ยังรักกันอยู่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่สรุปนะคะ Temperance อ่า ห้าเหรียญ แล้วก็ควีนเหรียญ โอเค แม่หมอคิดว่าความสัมพันธ์เดือนนี้มันจะมีการปรับจูนกันค่ะ ในสิ่งที่ไม่เติมเต็ม แต่ปัญหาคือฝั่งเขาอ่ะ เขา complete กับเรานะ และเขายังโอเค ที่เราเป็นเราแบบนี้ แต่เป็นเราเองอ่ะ ที่ไม่โอเค ที่ทำไมมันเป็นแบบนั้นวะ อะไรอย่างเงี้ย เรามีความคาดหวังว่าอยากให้เขาแบบได้เท่านี้ แต่คือเขาอาจจะให้ไม่ได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดือนนี้ก็เลยจะเป็นเดือนแห่งการปรับสมดุลคุยกันซะมากกว่านะคะ แต่ความสัมพันธ์มันไม่แย่นะ คือมันแค่นอยๆอ่ะ เออ งอนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงแบบโว้ย ฟ้าผ่าอะไรแบบนั้นนะคะ อ่ะ จบแล้วเนาะสำหรับดวงเดือนตุลาคมของชาวราศีกันนะคะ เราจะมาช่วงปิดสรุปกันนะ ไพ่หลักประจำเดือนนี้ของชาวราศีกันจะได้ไพ่สามเหรียญ สามเหรียญเป็นไพ่ของ communicate การสื่อสาร การประชุม ปรึกษาหารือ อ่ะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าเราจะกลายเป็นที่ปรึกษาของเพื่อน หรือเพื่อนอาจจะมาปรึกษาเราอะไรอย่างเงี้ย ไพ่สามเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของชาวธาตุดิน ดังนั้นราศีที่จะมีอิทธิพลกับราศีกันหลักๆเดือนตุลาเนาะจะมีมังกร กัน แล้วก็พฤษภนะคะ ด้วยความราศีกันเนี่ยเป็นธาตุดินอยู่แล้ว แล้วก็เจอไพ่ธาตุดินเข้าไปอีก เดือนนี้เราจะเป็นเดือนที่หนักแน่นมีเหตุผลมากๆนะ แต่ในอีกในหนึ่งบางครั้งเราก็อาจจะเป็นคนเย็นชาสำหรับเพื่อนเช่นกัน แบบ ดูนิ่งๆ ดูไม่ค่อย take action หรือว่าดูแบบ เฮ้ยทำไมคำพูดแกมันดู ดูเย็นชาจังวะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่รวมๆ ถ้ามีคนพูดอย่างนั้นกับเรา แม่หมอว่าเราไม่ต้องนอยนะ เพราะว่า มันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลย อืม เราก็แค่เป็นตัวของตัวเองเนาะ เดือนนี้งานกลุ่มหรือว่าการประชุมก็จะมีบ่อยเป็นพิเศษนะคะ ก็แบ่งเวลาให้ดีนะคะ ทั้งประชุมแล้วก็เวลาทำงานหรือเวลาการเรียนเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ให้กำลังใจนะคะ มันจะเป็นการให้กำลังใจหรือเป็นคำแนะนำก็ได้นะ เดี๋ยวขอแม่หมอสับไพ่เอาแบบ ให้มันละเอียดละเอียดแป๊บนึงนะคะ ลูกดวง เพราะว่ารู้สึกหลายราศีไพ่ซ้ำเยอะมาก แต่ถึงซ้ำมันก็แนะนำตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ไม่ได้ซ้ำแล้วแบบ ไม่เกี่ยวกับเรื่องดวงของเราอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็อยากได้ไพ่คำแนะนำอย่างอื่นบ้างเนาะ อ่า เดี๋ยวแม่หมอจะขึ้นซับไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากอ่านนะ ชาวราศีกันย์ได้ไพ่เมตตา โหโห มาดูกันดีกว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เธอเห็นอกเห็นใจและรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของผู้คน เธอเข้าใจเสียงภายในที่ไร้ถ้อยคำของผู้ที่เจ็บช้ำและอยู่ในความทุกข์ใจ เธอให้การค้ำจุนแก่พวกเขาโดยไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกไร้ค่า หรือแสดงทีท่าว่าเธออยู่เหนือใคร วันนี้หากบางคนทำผิดแทนการลงโทษ ฉันจะให้อภัย เพราะการทำให้ใครจำนนต่อความผิด ไม่ได้ช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เท่ากับการให้กำลังใจ และให้โอกาสที่เขาจะแก้ไขความผิดพลาดของตน อ่า แม่หมอคิดว่ามันคือไพ่ให้กำลังใจนะ คือด้วยความว่าแบบ ความชาวราศีกันย์เดือนนี้อ่ะอาจจะมีความได้เป็นที่ปรึกษาของเพื่อน หรือเป็นเฮดงาน เป็นลีดทีม เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็จะมีความเหนื่อยล้าบ้างแหละ แล้วบางทีเราอาจจะรู้สึกขัดใจ เวลาที่เพื่อนทำงานไม่ได้ดั่งใจเรา หรือลูกน้อง หรือหัวหน้าไม่ได้ดั่งใจ ไพ่ก็เลยอาจจะขึ้นว่าเออ เธอต้องเข้าใจเขานะว่าธรรมชาติเขาเป็นแบบนั้น ดังนั้นเราไม่ควรจะตำหนิเขา แต่เราควรจะหาทางแก้ไข ว่า เออ กับการที่เพื่อนเรา ลูกน้องเรา หัวหน้าเราเป็นอย่างเงี้ย เราสามารถ manage ยังไงได้บ้าง เพื่อให้งานมันเดินหน้ามากกว่าการไปตำหนิเนาะ ประมาณนั้นนะคะ ชาวราศีกันย์ ก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่อาหารนำโชคประจำเดือนตุลาคมของชาวราศีกันย์ให้นะคะ มา มาดูกันบ้างว่ามีอะไรบ้างเนาะ อ๋อ ข้าวผัด เออ พวกข้าวผัดอะไรอย่างนี้ แล้วก็แซนด์วิช แซนด์วิชชีส แล้วก็ แม่หมอคิดว่ามันก็ยังเป็นเต้าหู้อะ แต่แวบหนึ่งมันก็เหมือนพวกกรีกโยเกิร์ตอะไรอย่างนี้เนาะ แต่แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นเต้าหู้อะ เออ แต่ถ้าใครรู้ว่ามันคืออะไรก็คอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะ ก็ของกินนำโชคเนาะของชาวราศีกันย์เดือนตุลาคมก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย